ลูกสาวส่งมาเลยค่ะลูกสาว
ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
เช็คยอดแป๊บหนึ่งลูกสาวเช็คยอดก่อน เช็คยอดก่อน
น่ารักกันมากสวัสดีคนดู2,000 คนนะครับพี่พี่
เช็คยอดก่อนลูกสาว
เดี๋ยววันนี้หาใช่ครับไม่หลับไม่นอนน้องลีโอน้ำตา
โอนแล้วค่า1 บาทขอบคุณลูกสาว
โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รักกันนานนะ
ขอบคุณมากค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูกสาว
อืม
25 บาทเข้าหรือยัง
มึงจะอีก
ทุกคน17 คนทุกคน17 คนค่ะ
เฮ้ยดอกกุหลาบ17 คนครับพี่พี่
ทุกคนขอ 17 คนขอ 17 คน
คนละดอกครับคนละดอก
ทุกคนขอ17 คนค่ะ
น่ารักมากขอบคุณครับ
ทุกคนขอ17 คนค่ะ
อีก7 คนพี่อีก7 คนครับ
อีก7 คนค่ะอีก7 คนค่ะขอบคุณค่ะอีก7 คนค่ะ ทุกคนค่ะอีก7 คนค่ะคนละดอกพอค่ะคนละดอกพอลูกสาวลูกสาว
อุ้ย อีกห้าคนพี่อีกห้าคนครับ
ลูกสาวคนละดอกลูกสาวลูกสาว ลูกสาวคนละดอกนะลูกสาวส่งมาเลยค่ะอีก5 คนลูกสาวลูกสาวอีก5 คนลูกสาวแม่
อุ้ย อีกสามคนพี่อีกสามคนครับ
พอแล้วลูกสาวพอก่อนพอก่อน พอก่อนลูกสาว
อีกสองคนครับพี่อีกสองคน
หยุดก่อนหยุดก่อนลูกสาว
อีกคนหนึ่งพี่อีกคนหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ฮะ ต้องใช้ช้าอยู่ไหน
ทุกคนส่งมาเลย60 วิ60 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 วิ
รางวัลคูณสามแล้วนะครับพี่พี่
วิทุกคนส่งมาเลย60 วิ60 วิ
ไม่ได้
60 วิทุกคนส่งมาเลยทุกคน
ขอบคุณครับ
โอ้โหอะไรอ่ะ
พี่เอขอบคุณครับ
โอ้อะไรอ่ะทุกคน ทุกคนส่งมาเลยทุกคนส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลย ทุกคนคูณ3ทุกคนทุกคนช่วยหนูด้วย หนูไม่อยากแพ้นาง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนคูณ3ทุกคนต้องส่งของขวัญชิ้นใหญ่ๆมามันจะคูณ3 ทุกคน
ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ อุ้ย โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่อะไรอ่ะขอบคุณค่ะ
เอ้าทำไมเพลงไม่ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วขอบคุณค่ะ อีก10 วิอีก10 วิอีก10 วิขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยอีก10 วินะพี่อีก10 วินะครับ
ส่งมาเลยค่ะส่งมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ ตาร้อนอยากมีแฟนบ้างหาเลยค่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ดิฉันได้ ดิฉันเจอกับแฟนก็เพราะว่าแฟนเขาตามหารักแท้นะคะทุกคน ดิฉันได้คุยกับแฟนเพราะว่าแฟนเขาตามหารักแท้ค่ะตอนนี้เจอยัง
เจอแล้วครับ
ยังหาอีกเปล่ารักแท้อยู่ที่ไหน
อยู่นี่ครับไม่หาแล้วครับ
อยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงพี่
ผมบอกเขาตามหารักแท้ช่างกล้า มีคนบอกว่าแพรรี่ประสบการณ์จะสอนคุณเองมึงไม่ต้องห่วงกูหรอกห่วงชีวิตมึงเลย กูบอกมึงตรงๆนะ ต่อให้กูอกหักอีก10 รอบชีวิตกูก็อยู่สบายมาก กูบอกมึงตรงๆมึงไม่ต้องมาใช้ว่ากูเหมือนแบบเป็นเด็กอ่อนหัดหรือกูเป็นเด็กไม่โตหรอกมึงเก็บสิ่งที่มึงพูดไว้สอนชีวิตมึงเลยกูจะบอกมึงให้ ต่อให้กูไม่สมหวังอีก10 รอบชีวิตกูก็สุขสบายค่ะเพราะกูฉลาดกูเอาตัวรอดได้มึงไม่ต้องมาห่วงกู กูไม่ได้ว่ากูมีความรักแล้วกูไม่มีสติกูทำมาหากินทุกวัน สภาพแบบมึงไม่ควรห่วงใครนอกจากมึงและตัวของมึงกับครอบครัวมึง กูพูดเลยแค่นี้แหละ กูไม่อยากพูดเยอะแฟนกูอยู่เดี๋ยวมันจะก่อย ถ้ากูอยู่คนเดียวกูเทศมึงครึ่งชั่วโมงเลยถ้ามึงพูดแบบเนี้ยมึงเหมือนมึงดูถูกกู
ครับ อีก200แต้มพี่อีก200แต้มก็ทำเอ้ย แหละก็ตามทัน
ไม่ใช่มันพูดเหมือนมันดูถูกเรากูก็ผ่านโลกมาไม่น้อยไปกว่ามึงหรอกมึงคิดว่ากูโง่กว่ามึงไหมหน้ากูดูกูเป็นคนโง่กว่ามึงปะ
ใครพี่
เอ้ยเอ้ยคลิปนี้คลิปนี้
พี่โออย่า shot feel สิ
อะไรพี่ผมถามไม่เฉย
อย่า shot feel
นี่ไม่ถึงอ่ะ
เขาไม่ได้ว่าเธอ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ไม่ได้ว่าเธอเขาไม่ได้ว่า
อุ้ยอีก100แต้มพี่อีก100แต้มพี่
โอ้ยลืมขอของขวัญเลยมัวแต่ด่ามันเนี่ย
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะพี่วันหน้าค่อยว่ากัน
บอกใครวะ
บอกพี่อะ
บอกทำไมอ่ะบอกพี่ทำไม
เปล่าพี่
คำคมเยอะเนาะคำคมเยอะเนาะ คำคมเยอะเนาะ พี่ไม่สนใจคนอื่นพี่สนใจแค่ว่าถ้าลีโอรักพี่คนเดียวพี่ก็พอแล้ว ด่ามาครึ่งชั่วโมงลีโอ shot feel ใครพี่ ทุกคนส่งของขวัญมาหน่อย
เหมือนน่ะ
ลีโอเดี๋ยวอีก5 นาทีพี่ไปแล้วนะเธอก็อย่าไลฟ์ดึกนะ
ครับไม่ดึกพี่แป๊บเดียวก็ไปแล้วพี่
ใช่เพราะว่า พรุ่งนี้ไปเรียนน่ะ
นี่คือ
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยค่ะ
น่าเหมือนกันมากเลยค่ะน่ารักทั้งคู่เลย
ไอ้ขาวเนี่ยดูสภาพมันดิที่มันมาสอนดิฉันน่ะดูสภาพมันสิ ไม่อยากไม่รู้ว่ามีคนส่งมาหรือยังที่มีใครอัดคลิปไว้ไหมที่ลีโอทำหน้าล้อเลียนดิฉันนะ
ขอบคุณครับพี่ดอกกุหลาบ17คนครับพี่
ทุกคนขอ17คนค่ะ ทุกคนขอ17คน17คน
มีกินหมูก่อน
17คน17คน ทุกคนหาขอ17คนได้ไหม
นะ
จะไปซื้อยังไงบอเบส
ก็เดี๋ยวให้ก็ให้เขาไปไว้หน้าบ้านเลย โอ้ยอีก6คน
อีก10คนอีก10คนทุกคนช่วยหน่อยอีก10คนอีก10คนช่วยหน่อยอีก
5คนพี่อีก5คน
ทุกคนอีก10คน
อุ้ยอีก5คนพี่อีก5คนครับ
ทุกคนทุกคน
ทันไหมเนี่ย
ทุกคนอีก7คน
3คนพี่
ทุกคนอีก7คนอีก7คนไม่ทันเลย7คน
อีกคนนึงพี่อีกคนนึง
ไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทัน
ทันไหม
ทันครับ
อ้าว ของเขาไม่ทันนะ เอ้าของเขาไม่ทันนะไม่ได้คะแนนคูณเลยอ่ะ
พี่ขอชนะพี่แพรรี่ก่อนนอนครับ
ทำไม ได้ใจฉันไปยังไม่พออีกเหรอ
พอครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนทุกคนส่งให้หน่อยไม่คะแนนไม่คูณก็ส่งได้ คะแนนไม่คูณก็ส่งได้ค่ะ คะแนนไม่คูณก็ส่งได้ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ส่งมาเลยส่งมาเลย ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพี่อะไรนะทีอะไรเนี่ยทีอะไรเนี่ย อีบออ่านว่าอะไรวะ
พี่เขาบอกว่าอยากเห็นพี่ส่งประวานให้ผมอะ
คอมเมนต์ไหน
มีนะพี่ผมถ่ายได้นะ
ต้องหรอก
พี่บาสพี่บาส โยไปดูหนังเรื่องอะไรวัยหนุ่มครับพี่นอนกันกี่โมงจะไปแล้วครับไปนอนก่อนครับฝันดีครับฝันดีครับ
หนังดีมากเดี๋ยวตานี้จบPK ตอนนี้ที่ฉันลงแล้ว ทุกคนก็เดี๋ยวดีโอก็ลงดีโออย่าดึกนะ ดีโอฟังปะเนี่ย
ครับ
อย่าดึก
ครับ
ไม่เหมือนที่เคย
ไม่ดึกแต่เช้า โอ้โหบอกผมไม่สนใจ
คนนั้นดึกไม่ได้
ผมละเมออยู่พี่
นะ อะไร
เปล่าพี่เขาบอกผมไม่สนใจ ขอบคุณไอเต็มครับผมครับ
แล้ว โอ้ยแพ้